ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดสูดกลิ่นควันชุย แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมเสียจนแก้มตุย
กราบสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะครับและนี่คือรายการวิถีเด็กบอร์ดนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง Fakie Ollie นะครับนี่น้องๆถามมาอีกแล้วครับ น้องๆขยันถามมากนะครับไอ้ Fakie Ollie ไอ้ nollie เนี่ยมันมันคืออะไรนะฮะมันมันคืออะไรครับนะ มันคือท่าอะไรนะฮะมันมันมันเล่นยังไงมันมันเป็นยังไง ผมจะฝึกได้ไหมหนูจะฝึกได้ไหม Fakie Ollie นอกจากหนูฝึก ollie ธรรมดาหนูฝึก Fakie Ollie ได้ไหมนะก็บอกตรงนี้เลยว่าฝึกได้ครับ ทุกคนฝึกได้นะครับถ้า Fakie Ollie นั้นฝึกได้ เอาง่ายๆเลยนะฮะ เพื่อความกระจ่างนะครับ Fakie Ollie คืออะไร Fakie Ollie คือการ เราเหมือนเราถอยหลังอะเล่นถอยหลังเข้าใจไหมคือปกติเราเล่นด้านหน้าใช่ไหมเราก็ถ่ายปกติ อ่าสมมุติผมเล่น regular นะซ้ายนำก็คือเงี้ยเราก็ถ่ายด้านหน้าปกติ fakie คือเหมือนเรา ถอยหลังกลับมาเล่นข้างหลัง ก็คือสมมติเราใช้ด้านเท้าซ้ายปาดเนนะเล่น regular ใช่ไหม เราใช้เท้าซ้ายปาดแล้วก็สลับ เปลี่ยนนะครับเอาเท้าซ้ายลงไปข้างหลังแล้วเอาเท้ากด ด้าน tail เนาะเท้าขวาขึ้นมาอยู่ด้าน nose แล้วก็กด nose แทนนะครับ คือจริงๆ fakie ollie เนี่ย มันจะต้องใช้เท้าหน้านะครับ ถีบ ถีบ เออคือมันไม่ใช่กดลงเข้าใจไหมถ้ากดลงปุ๊บแผ่นมันจะตั้งขึ้นอย่างนี้นะทุกคนให้ถีบถีบไปด้านหน้าถีบไปด้านหน้าแล้วให้แผ่นมันกระทบกับพื้นแล้วก็ดึงขึ้นคือลักษณะเหมือน ollie เลยทุกคนเหมือน ollie เลยแต่ว่า เล่นถอยหลังเข้าใจไหมเหมือน ollie เลยถีบ เท้าหน้าไปเท้าหลังปาดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นมาให้มันลอยแค่นั้นเองนะฮะถ้า fakie ollie มันสามารถเล่นอะไรได้มากนะครับ fakie ollie เนี่ยมัน เล่นได้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นท่า flip นะครับท่าขึ้นอุปกรณ์ต่างๆนะทุกคนก็คือถ้าเราเล่นเล่นท่าต่างๆเนี่ยเราก็จะใส่ ข้างหน้าไปว่าเป็น fakie flip fakie heel flip อะไรเงี้ย fakie frontside heel flip fakie frontside kickflip นะครับหรือบางท่าจะมีเรียกแตกต่างกันไปเรียกว่า half cab kickflip อะไรอย่างเงี้ยนะครับ caballerial นะครับอะไรเงี้ยคือ half cab กับ fakie backside นั่นคือท่าเดียวกันนะครับแต่ว่ามันเรียกได้หลายอย่างนะครับ fakie backside สามหกสิบเนี่ยทำไมถึงเรียกว่า caballerial นะครับเพราะว่า Caballerial เนี่ยเป็นชื่อโปรโปรสเก็ตบอร์ดนะครับเขาเป็นคนคิดท่านี้ขึ้นมานะครับเขาเลยเรียกว่า Caballerial นะครับแต่จริงๆก็เรียกว่า fakie backside สามร้อยหกสิบก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราลองไปเล่นท่าด้าน fakie ดูบ้างนะครับว่าจะมีท่าอะไรบ้างนะฮะก็เล่นพอหอมปากหอมคอเนอะเพราะว่าไม่ได้เล่นสเก็ตเลยช่วงนี้ Fakie frontside
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Half Cab หรือ Fakie Backside Fakie kickflip Fakie heel flip heel flip heel flip Fakie pop shove Fakie front pop Fakie frontside สามร้อยหกสิบ Fakie frontside heel Half cab kickflip
It sound right, boy.
หรือ Fakie backside kickflip Fakie big spin Fakie frontside big spin Fakie hard flip ก็สำหรับท่า fakie ต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็คือท่าทุกท่าที่เล่นเราก็จะใส่คำว่า fakie ไปข้างหน้านั่นเองนะครับ ท่า fakie ollie หรือท่า fakie flip ต่างๆหรือท่าขึ้นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ fakie เนี่ยทุกคนสามารถเอาไปฝึกเล่นควบคู่กับ ollie ได้เลยนะ เล่นเยอะเหนื่อยรอไปฝึกเล่นกันดูและกันจะสนุกสนานนะแต่วันนี้ไม่ได้เล่นท่าอุปกรณ์อะไรนะเพราะมันไม่มีอุปกรณ์อะไรให้เล่นนะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะทำคลิป ต่อต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีท่าอะไรมาสอนหรือท่าอะไรมาแนะนำ บ๊ายบาย สิครับ